โอเค ก็สวัสดีครับพบกับผม ที เร็กซ์ Channel ตามเคยนะผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเติมครับผม เติมกันยังไงไปดูกันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกครับ ให้ไปที่ Redeem Code ครับ อยู่ตรงนี้ครับ ในหัวข้อคำว่าเกมนะครับ อ่ะ ก่อนที่จะเติมตรงนี้ครับ มันให้เรา Verify ก่อนครับสำหรับใครที่ยังไม่มียศนะครับ ใส่ Verify ครับ ตรงนี้ ตรวจสอบบัญชีครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ใส่ ไอ ดี ในเกมนะครับผม อย่างเช่น ไอ ดี ในเกมของผมเป็น ไอ ดี T-Rex Channel ใช่ไหม ผมก็ใส่ ไอ ดี T-Rex Channel ครับ ลงข้างล่างจะเป็นรหัสผ่านครับ ในการเข้าเกมฮอนนะครับ เสร็จแล้วทำการกดส่งได้เลย เมื่อส่งเสร็จแล้วคุณก็จะได้รับยศมาครับ เป็นยศ Verify ครับ กดตรงนี้ครับ ยศจะอยู่ข้างล่างครับ อ่ะ Verify ข้างล่างสุดครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นโค้ดนะผม อ่า กดตรงนี้ได้เลยครับ ก๊อป โอเค หรือใครจะกดที่ปักหมุดตรงนี้ก็ได้ครับ ผมปักหมุดไว้ให้แล้วครับ แล้วก็กดที่กระโดดนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ตัว Redeem Code นะครับผม ก็ Redeem Code เลยครับ อ่า ข้างบนจะเป็นโค้ดนะครับ กด อ่า คลิกขวา วางนะครับ หรือ Ctrl V ได้เหมือนกันครับ ส่วน Account คุณก็ใส่ ไอ ดี ในเกมที่คุณเข้าไปใน Verify ตะกี้นะครับ ใส่เป็น ไอ ดี หลักนะครับ ย้ำเป็น ไอ ดี หลัก คุณก็จะได้รับ อ่า ทองนะครับ อันนี้คือมีเวลาให้ถึงเที่ยงคืนนะผม มีสี่โค้ดที่แจกให้นะครับ ตอนนี้นะครับ หากเติมแล้วไม่ขึ้นอะไรให้ใส่ใหม่ครับ แต่ถ้าหากหมุนอยู่ให้รอแป๊บหนึ่งครับ จนกว่าอ่าจะได้นะครับ เนื่องจากมีผู้ใช้ Redeem Code เยอะมากตอนเนี้ย อ่ะ หรือให้ดูที่รูปนะครับผม วิธีการเติม อ่ะ ถ้าเติมขึ้นสีเขียวเงี้ย คือแสดงว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นแล้ว แต่ถ้าขึ้นสีส้มว่าคุณถูกใช้งานโค้ดไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ประมาณนั้นครับ ก็ไม่สามารถเติมได้แล้วครับ โอเคครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ